คุกขี้ไก่ หัวใจแห่งความหวัง ในชุมชนปากน้ำแหลมสิงห์ตึกสูงใหญ่เริ่มบดบังท้องฟ้าและทะเล แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังคงตั้งตระหง่านอย่างไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือคุกขี้ไก่ที่เป็นมากกว่าแค่ซากอิฐเก่าแก่ เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงเสรีภาพและความหวัง วันหนึ่งยายผินซึ่งเพิ่งหายป่วยได้ออกจากบ้าน มายืนมองคุกแห่งนั้น ดวงตาของแกเต็มไปด้วยความเคารพและความทรงจำ แกได้เล่าเรื่องราวให้กล้า หลานชายคนเดียวฟัง ที่นี่คือที่ที่ปู่ทวดของเราถูกจับขังไว้ เพราะเรียกร้องเสรีภาพทหารฝรั่งเศสเลี้ยงไก่ไว้ข้างบน ให้ขี้รดหัว เหม็นก็เหม็นอดข้าวกอด แต่ปู่ทวดก็ไม่เคยยอมแพ้ จนวาระสุดท้าย ยายผินกระซิบ แล้วที่เขาลือกันว่ามันสมหวังล่ะครับ ยาย กล้าถามด้วยความสงสัยยายผินหัวเราะเบาๆ หลังสงครามจบคุกนี้ กลายเป็นสัญลักษณ์ของการฝึกความอดทน ใครที่ทุกข์ใจ ถ้าได้เข้าไปนั่งข้างในกลับออกมา ก็มักจะสมหวัง มันเป็นเหมือนอาถรรพ์ที่ช่วยรักษาใจพวกเราไม่ให้แตกสลาย เมื่อคราวโรคระบาดทำให้ชีวิตของกล้าเจอความย่ำแย่ถูกให้ออกจากงาน แถมยังถูกแฟนทิ้งเขา นึกถึงคำยาย จึงตัดสินใจลองเข้าไปนั่งสมาธิ สงบจิตใจในคุกขี้ไก่ เขาหลับตาลงและอธิษฐานในใจเสียงลมพัดผ่านช่องอิฐราวกับเสียงกระซิบจากอดีต และหูของเขาก็แว่วได้ยินเสียงไก่ขัน สาธุ ขอให้ชีวิตกลับมาปกติสุข ขอให้มีงานทำและพบคนรักที่ซื่อสัตย์ด้วยเถิด ไม่นานกล้าก็ได้งานทำที่อู่ซ่อมเรือประมงใกล้บ้าน และที่นั่นเองเขาได้รู้จักกับพิมพ์หลานสาวของเจ้าของอู่ทั้งสอง เริ่มสนิทสนมและกลายเป็นคู่รักในที่สุด แต่แล้ว ข่าวลือหนาหูว่าทางเทศบาลจะรื้อคุกขี้ไก่ทิ้ง เพราะมองว่าเป็นสิ่งประจานความอัปยศของอดีตชุมชนปากน้ำแหลมสิงห์ก็ลุกฮือขึ้นมา นี่มันคือสมบัติของบ้านเรา เราไม่ควรบอดีตทิ้ง ลุงสิงห์ประกาศ ชาวบ้านมารวมตัวกันที่หน้าคุกขี้ไก่ จุดเทียนนำพวงมาลัยมาวาง พวกเขานั่งล้อมวงเพื่อแสดงจุดยืนลุงแหลมกล่าวอย่างเด็ดขาด คุกขี้ไก่ไม่ใช่แค่ซากอิฐเก่าๆ แต่มันคือหัวใจที่เข้มแข็งของแผ่นดินตะวันออก เจ้าหน้าที่พยายามชี้แจงว่าเราสามารถสร้างพิพิธภัณฑ์ที่สวยงามมาแทนได้ แต่ลุงสิงห์ถามกลับด้วยน้ำเสียงจริงจัง แล้วมรณกรรมของนักโทษที่เกิดจากคุกนั้นล่ะ ถ้าทำลายคุกวิญญาณของพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหน คืนนั้นเอง ลมพัดแรงกว่าปกติฟ้ามืดครึ้มอยู่ อยู่ต้นมะขามยักษ์ก็ล้มลงอย่างน่าประหลาด ไฟดับทั้งเมืองพอรุ่งเช้า ต้นไม้ใหญ่ล้มระเนระนาดทว่าคุกขี้ไก่ยังคงตั้งอยู่เหมือนเดิม ไม่มีแม้แต่อิฐสักก้อนที่จะขยับเขยื้อน ในที่สุดทางราชการก็ชะลอแผนการทุบ และเปลี่ยนแนวทางให้คุกขี้ไก่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ กล้าสานต่อเรื่องเล่าของยายผิน อาถรรพ์ไม่ได้อยู่ที่อิฐหิน แต่อยู่ที่ความเชื่อและความทรงจำของพวกเรา